ครับ หลังจากที่เราไป เปิดเครื่องสูบน้ำเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็พามาเดินดู ตรงท่อที่เราต่อที่เราเปิด ปากท่อไว้นะครับ ว่ามันจะมีตะกอน หรือเศษกาวออกมาด้วยไหมนะครับ น้ำกำลังมานะครับเห็นไหมครับ ระยะการเดินทางของน้ำเนี่ยจากเครื่องสูบน้ำถึงนี้ประมาณ200 เมตรนะครับ ใช้เครื่องสูบน้ำสูบปลา ออกแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับ200 เมตรนะครับเนี่ยปริมาณน้ำ นะครับปริมาณของน้ำนะครับเนี่ยประมาณนี้ มันก็จะมีพวกเศษท่อที่เราเจาะ รูนะครับใส่วาล์วนะครับ นะครับ ความแรงของน้ำ อันนี้เรายังไม่ได้เร่งเครื่องสูบนะครับ เราเร่งแค่ประมาณ 60% นะฮะเราก็ปล่อยให้น้ำมันไหลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยเอา จุกตัวนี้ปิด <coughs> นะครับปิด นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมนะครับเพราะว่าปกตินี่เราเปิดแล้วเราต้องดับเครื่องแล้วติดเปิดกาว ติดกาวให้เขา โอเคครับ